ครับสวัสดีครับผมวายควันหอมในทุกวันเนี่ยท่านผู้ชมก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าน้ำมันมันแพงมันแพงมากเลยนะลิตรนึงเนี่ยจะสามสิบบาทละ ก็ พวกเพื่อนๆผมเนี่ยก็หนีไปขี่สี่จังหวะกันหมดนะครับหมดเลยหมดอ่ะคือหมดหมดคือหมดนะหมดคือหมดเลย ทั้งทั้งเพื่อนร่วมกลุ่มเพื่อนที่เคยเล่นรถด้วยกันเคยคุยกันเคยติดต่อซื้ออะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เงียบหายนะครับเดี๋ยวนี้ก็เงียบเงียบหายกันไปแล้วเนื่องจากว่าเขาได้ไปเล่นสี่จังหวะกัน ผมก็เคยถามเหตุผลเพื่อนนะถามว่าเฮ้ยทำไมมึงไปเล่นสี่จังหวะสองจังหวะมึงขายทิ้งทำไม เพื่อนน่ะมันตอบว่า กูอะต้องทำงานกูทำงานแล้วทีเนี้ยเวลาไป ไปที่ทำงานเนี่ยขี่สองจังหวะไปอ่ะมันแดกน้ำมันพอแบบหลายๆวันเข้าเงี้ยร้อยหนึ่งเงี้ยร้อยหนึ่งขี่ได้สองวันเงี้ยใช่ไหมร้อยหนึ่งขี่ได้สองวันแล้ว ค่าแรงวันละสามร้อยอ่ะ อ่ะมันก็หมดแล้วจริงป่ะ เพื่อนก็เลยหันไปขี่สี่จังหวะกันนะครับขี่สี่จังหวะกันหมดเลยหมดหมดคือหมดอ่ะหมดทุกคนเลยนะครับก็เหลือแต่กูเนี่ยที่ยังขี่สองจังหวะอยู่ ก็พอมันไปขี่สี่จังหวะเนี่ยมันก็บอกว่าน้ำมันน่ะประหยัดขึ้นเยอะไม่ต้องมาห่วงเรื่องเครื่องพัง ไม่ต้องมาคอยโทรศัพท์หาหรือว่าโทรให้ใครมารับเวลารถพังซึ่งรถใหม่ๆมันพังยากมันไม่พังอยู่แล้วใช่ไหม นะครับผมก็ ก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวนะ ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวเลยในเวลาเนี้ยคือเพื่อนอะ เพื่อนที่ รู้จักกันมา สามสี่ ปีนะฮะเคยไปมาหาสู่กันบ่อยๆอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเจอหน้ากัน สามสี่ ครั้ง ไม่ไม่กูไปหาเขาเขาก็มาหากูเพื่อแลกเปลี่ยนอะไรแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแต่ก่อนเนี่ยก็มีเพื่อน มีเพื่อนเนี่ยเราติดต่อซื้อขายอะไรกันก่อนพอพอเราทำความรู้จักกันเนี่ยว่าเฮ้ยแม่งก็ขี่ vr ที แซด เหมือนเราเราก็ขี่เหมือนมันมันก็มาซื้ออะไรเราเราก็ทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกันนี่หรอไหมเราทำความคุ้นเคยไปเรื่อยๆจนเป็นเพื่อนกัน พอเราเป็นเพื่อนกันทีเนี้ย ก็เริ่มแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้เริ่มไปทริปด้วยกันเริ่มไปไหนอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยโดยขี่รถสองจังหวะไปด้วยกันมันก็รู้สึกแบบเออกูมีเพื่อนนะกูก็มีเพื่อนที่แบบยังมีความคิดเหมือนกูคือมีคนที่มีความคิดเหมือนกูอะอยู่ในแถวๆนี้อยู่ในละแวกนี้แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนก็มีเพื่อนเยอะเดี๋ยวนี้เริ่มหายไปแล้ว เริ่มหายไปทีละคนสองคนจนตอนเนี้ยไม่เหลือแล้ว คือไม่เหลือนี่คือไม่ใช่ว่าไม่มีใครคบนะก็ยังคบกันเป็นเพื่อนอยู่นะครับแต่ว่า เพื่อนร่วมอุดมการณ์นะคือเพื่อนร่วมอุดมการณ์เนี่ยมันไม่มีแล้ว เพื่อนนะครับก็ ออกจากสองจังหวะไปขี่สี่จังหวะกันหมดไม่ว่าจะเป็น Ninja X Max เอ่อ Wave Kick นะฮะสี่จังหวะทั้งหลายทั้งแหล่ที่กำลังนิยมกันในตอนนี้นะฮะก็ ทำให้เพื่อนเราหายได้เหมือนกันนะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่บ้านใกล้กันนี่หรอไหมเราไม่อยู่บ้านใกล้กันแล้วก็ไม่ได้ไปมาหาสู่กันเพราะว่ามันไม่มีอะไร แต่ก่อนนะครับรถสองจังหวะเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อมเลยนะ มันเป็นตัวเชื่อมนึกออกไหม มันเป็นตัวเชื่อมระหว่างเรากับอีกคนนึงเลยนะเพราะว่าเรามีอะไรเหมือนกันไงคือเฮ้ยมึงเล่น vr tzr เหรอกูก็เล่นนะ มีมีอะไรขาดเหลือบอกกูได้กูมีนะแต่เดี๋ยวเนี้ยพอมันไปเล่นสี่จังหวะปุ๊บ มึงจะมาหาอะไรกูอะ ใช่ไหม มึงจะเอาลูกสูบ TZ ไปใส่ใน Forza หรือมึงจะไปใส่ในเวฟใส่ในคลิกหรือเปล่า มันก็ใส่ไม่ได้ใช่ไหม มึงจะเอาชุดเกียร์ไปชน ไปชนนินจาไป ชนเวฟเพื่อเป็นหกเกียร์อย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วท่านผู้ชมมันก็ ชีวิตเราเนี่ยมันก็เหงาไปเลยนะรู้สึกเหงาที่ว่าเพื่อนไม่มาหามันไม่มีความคึกคักในชีวิตเลยนะ แบบเวลาเราจะนัดนัดมันไปไหนอ่ะพอเราจะนัดมันไปไหนเฮ้ยเพื่อนมึงไปออกทริปกันไหมไปทะเลไหมไปน้ำตกไหมไปภูเขาไหม มันก็บอกว่าไม่ไปมันติดงานมั่งอะไรมั่งนะครับ แล้วก็แบบบางทีว่ามันก็ไม่อยากขี่รถไกลนึกออกป่ะมันไม่อยากขี่รถไกลเพราะรถมันยังใหม่อยู่ใช่ไหม นะครับผมก็ ก็เหงานะท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมแบบว่า เพื่อนแหละเพื่อนที่อยู่ๆอ่ะอยู่ๆมันก็หนีไปเล่นสี่จังหวะโดยที่มันขายสองจังหวะทิ้งเลยนะมันขายทิ้งไปเลยมันขายทิ้งมันไม่เก็บไว้ แต่เพื่อนผมบางคนก็มีเก็บไว้นะครับมีเก็บไว้แต่ว่าไม่ได้ขี่ นะ เขาไม่ได้ขี่ก็คือคือจอดเก็บไว้นานๆเขาจะขี่ทีเหมือนผมขี่ vr นานๆขี่ทีมาปุมาขี่ทีไอ้เหี้ยปวดคอแบบปวดอ่ะ กูจะไม่ขี่บ่อยๆแล้ว vr เดี๋ยวต่อไปผมจะขี่ แอล เอส แทนแล้วนะฮะ vr เดี๋ยวก็คงจอดเหมือนเดิมแหละเพราะว่าขี่แล้วมันปวดคอ นะครับแล้วก็อ่าใช่พูดถึงเรื่องปวดคอปวดแข้งปวดขาปวดหลังแล้วเนี่ย สองจังหวะ สองจังหวะพวกรถรถเก่าๆเนี่ยมันจะออกอ่าดีไซน์สปอร์ตใช่ป่ะดีไซน์สปอร์ตสุดหรูนะออกออกหรูๆออกสปอร์ตซะมากกว่าที่จะมาออกแบบขับสบายใช่ไหม แต่ก่อนนะครับยานยนต์ทรงสปอร์ตเนี่ยเขาก็จะแบบฮิตฮิตแบบว่าอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้แล้วก็เอนหน้าเข้าไปแบบโน้มๆหน่อยเพื่อหลักการ aerodynamic อะไรพวกเนี้ย แต่เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยสี่จังหวะท่านผู้ชมพวกเวฟพวกอ่า X-Max พวก Forza พวกนินจาพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็ออกแบบมาให้ขี่สบายขึ้นเนอะไหมมันให้เริ่มขี่สบายขึ้น ทีเนี้ยพอพวกเพื่อนๆแม่งขี่สี่จังหวะจนติดใจมันก็ไม่คิดจะหันมาเล่นสองจังหวะแล้วแหละเขาก็แบบไม่กลับมาแล้ว เขาไม่กลับมาแล้วกลายเป็นแบบว่าเราอ่ะเราซึ่งไม่มีเงินจะไปซื้อสี่จังหวะเหมือนเพื่อนน่ะนึกออกไหม เราไม่มีตังไปดาวเราไม่มีตังผ่อน เราไม่มีตังซื้อซึ่งถ้าเราซื้อมือสองเนี่ยยังไงร้อยทั้งร้อยคือมึงเจอปัญหาแน่นอน นะ มึงมึงต้องเจอปัญหาอะไรสักอย่างแน่นอนซึ่งเอามามึงก็ต้องซ่อมมันสู้รถออกศูนย์ไม่ได้อยู่แล้วเพื่อนผมแต่ละคนนะครับแต่ละคนมีสิบคนก็หายไป เจ็ดแปด คนใน เจ็ดแปด คนเนี่ย มันก็ไปเล่นสี่จังหวะหมดเลยเล่นสี่จังหวะแล้วสี่จังหวะที่มันเล่นเนี่ยมันก็เป็นรถใหม่รถใหม่ออกศูนย์เลยนะ ไปออกศูนย์กันมาเลยนะครับในขณะที่ กูจะออกจากบ้านกูยังต้องสตาร์ทเท้าอยู่เลย พวกเพื่อนๆนะครับไปสตาร์ทมือกันหมดแล้วไปสตาร์ทมือหมดทุกคนเลยไม่มีใครมาใช้สตาร์ทเท้าเหมือนผมเลยนะฮะแบบขี่เวฟก็ยังเป็นเวฟสตาร์ทมือด้วยหรอป่ะทั้งที่มีสตาร์ทเท้าก็ถอดออกแล้วก็ใส่สตาร์ทมือไป นะครับก็รู้สึกเหงาละมันมันเราเรารู้สึกเหงาเลยนะว่าเฮ้ย เพื่อนแม่งไม่มาหาเราล่ะ นะเพื่อนมันไม่มาหาเราแต่ว่าเรายังคุยกันปกตินะเราคุยกันปกติแบบเรามีอะไรถามเพื่อนเงี้ยถามเฮ้ยมึงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยก็ยังเป็นเพื่อนกันปกติเพียงแค่ว่า เวลาในการคุยเราอ่ะมันลดน้อยลงมันลดน้อยลงคือแค่ถามไถ่นู่นนี่นั่นปุ๊บจบ ในขณะที่แต่ก่อนน่ะเราคุยเป็นชั่วโมงเลยนะเราคุยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยว่าเฮ้ยอันนี้แม่งยังไงวะทำยังไงวะอย่างนี้อย่างนี้ถ่ายรูปมาให้ดูตอนผ่าเครื่องมั่งอะไรมั่งเนี่ยแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะ ตอนนี้มันไม่มีแล้วท่านผู้ชมแบบว่า โลกอะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วละ โลกมันค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนนะค่อยๆเปลี่ยนในขณะที่เราไม่รู้ตัวหรอกพอเรามารู้ตัวอีกทีเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่ได้เปลี่ยนตามโลกไงเรา จะว่าเป็นคนหยุดอยู่กับที่เหรอมันไม่ใช่หยุดอยู่กับที่นะเพียงแต่ว่า เราไม่ตามคนอื่นอะ เราเราเราไม่ตามคนอื่นเราตามเขาไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แบบนี้อย่างนี้ ซึ่งผมว่ามันไม่ได้เลวร้ายท่านผู้ชมมันไม่ได้เลวร้ายนะเพียงแค่ว่ามันเหงา อ่ะมันเหงาใช่ไหมพอเพื่อนเราเนี่ยไปขี่สี่จังหวะเพื่อนก็จะเจอสังคมใหม่ๆไปเจอสังคมใหม่ๆพอเพื่อนพาเพื่อนมารู้จักเรา แล้วไอ้เพื่อนที่มันพามามันเกิดไม่ทันสองจังหวะมันไม่รู้จักสองจังหวะ มันก็จะถามว่าเฮ้ยรถอะไรวะ อะรถเหี้ยอะไรเนี่ยเห็นไหมรถเหี้ยอะไรเฮ้ยเหี้ยควันออกด้วยรถมึงจะพังหรือเปล่าเสียงมึงแปลกๆ ใช่ไหมคนที่ไม่รู้จักมันก็จะแบบเนี้ย พอแนะนำคนพอมันแนะนำเพื่อนมาแล้วเพื่อนมันไม่รู้จักรถสองจังหวะ เราเราก็จะอธิบายยังไงอะใช่ไหมเราก็คงต้องพูดว่าอ๋อรถกูเก่าแล้วรถกูเก่าก่อนมึงจะเกิดอีกใช่ไหมเราก็คงจะพูดแบบประมาณนี้ ก็นะท่านผู้ชมแล้วถ้าถามว่าผมอยากไปขี่สี่จังหวะหรือเปล่า ไม่นะจริงๆด้วยด้วยฐานะและสังขารของผมนะครับไม่ไม่คิดที่จะไปซื้อสี่จังหวะมาขี่นะคือแบบสี่จังหวะออกศูนย์เนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวเลยนะไม่อยู่เลย เพราะว่าไม่มีเงินถ้ามีนะถ้ามีก็คงจะซื้อไว้สักคันนะครับสักคันหนึ่งเพราะอะไร เพราะสี่จังหวะมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะ service ง่ายมัน service ง่ายไงคือแบบ service เนี่ยเวลามันพังเนี่ยไปอู่ไหนเขาก็รับซ่อมใช่ป่ะไปอู่ไหนเขาก็รับซ่อมไปที่ไหนก็แบบมีอะไรอยากอยากซื้อมาขี่ที่ว่าแบบเราแช่ยาวๆอ่ะเราอยากลองอารมณ์แช่ยาวๆแช่แล้วไม่พังอ่ะ นะ แต่จริงๆรถผมแช่ยาวๆมันก็มันก็ไม่พังนะแต่ว่าด้วยความที่เรามีประสบการณ์ไง เรามีประสบการณ์ลูกติดลูกเบรกล้อล็อก อะไรหลุดพวกเนี้ยใช่ไหมเราก็จะเกิดการระแวงไง เราก็จะระแวงว่าไอ้เฮ้ยกูดันละร้อยสี่หน้าไมค์กูไปร้อยสี่ละ กูจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีในขณะที่สี่จังหวะร้อยสี่แม่ก็กดปื๊ดมันก็ยังไปร้อยหกใช่ไหมมันไปแล้วมันก็แช่อยู่อย่างนั้นแหละ เราร้อยสี่สักกิโลหนึ่งเราก็แบบไม่ถึงกิโลเลยซ้ำมั่งแล้วก็ผ่อนแล้วใช่ป่ะเพราะว่าถ้ารถมันพังขึ้นมาจริงไหม นะครับมันก็เลยแบบเป็นการที่เกิดอาการระแวงอาการหลอนขึ้นมา ก็แต่ก็ยังคงรักสองจังหวะนะผมรักสองจังหวะนะคือคลิปนี้กูไม่ได้มาอำลาสองจังหวะนะกูแค่มาพูดให้ฟังว่าเพื่อนกูอะไปเล่นสี่จังหวะกันหมดแล้วแล้วแล้วตัวเราที่เราไม่ได้ไปเล่นสี่จังหวะ เรารู้สึกเหงานะเรารู้สึกเหงาที่แบบแต่ก่อนก็เพื่อนก็คุยกันถามกันว่าอะไรตัวนู้นมีไหมตัวนี้มีไหมเดี๋ยวกูมาบ้านมึงนะ เดี๋ยวกูมาเอาอะไรนะหรือไม่มึงก็มาส่งกูนะอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไงเดี๋ยวนี้เราไม่มีบรรยากาศแบบนั้นแล้วมันอารมณ์มันเหมือนกับว่าเราเรียนหนังสืออะเราเรียนหนังสือแล้วเรามีเพื่อนอะเรามีเพื่อนแล้วทีเนี้ยเพื่อนปิดเทอมเราปิดเทอมแล้วก็ แยกย้ายใช่ปะพอเปิดเทอมใหม่ก็แยกย้ายกันไปเพื่อนอีกคนนึงเรียนโรงเรียนนู้นอีกคนนึงเรียนโรงเรียนนู้นซึ่งกูยังเรียนโรงเรียนเก่าอยู่ ไม่ได้ติดศูนย์ติดรอคือเพื่อนมันไปที่อื่นแล้วอะไรเงี้ยคือไปที่ที่มันดีกว่าตรงนี้ นะครับแต่ ก็ เพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็ดูทรงแม่งก็คงไม่คิดจะกลับมาเล่นสองจังหวะแล้วนะครับเพราะว่าไปขี่สี่จังหวะกันหมด นะ เพื่อนท่านผู้ชมเป็นไหมล่ะนะขี่แบบไปขี่สี่จังหวะกันหมดเนี่ย ผมก็ยังคงขี่สองจังหวะนะทำงานก็ขี่สองจังหวะไปทำงานวิ่งอะไร ส่งของก็เอาสองจังหวะไปมันมันก็ลำบากนะมันต้องลำบากที่แบบเราต้องมาคอยเติม autolube บ่อยๆอ่ะ ในขณะที่ สี่จังหวะเนี่ยมันเติมแค่น้ำมันเครื่องใช่ป่ะมันก็จะประหยัดงบตรงนั้นไปได้ตั้งเท่าไหร่ใช่ป่ะแบบเดือนหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเงี้ยเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็น้ำมันเครื่องอีกอ่ะใช่ไหมของสองจังหวะเราแต่ว่ามันใช้ได้ยาวกว่าสี่จังหวะอยู่แล้ว แต่ มันก็ถ้าเทียบค่า autolube นะ autolube แล้วก็มีน้ำมันเครื่องบวกมาเนี่ยมันก็เป็นเท่าไหร่แล้วมันก็เป็น ตีไปสองร้อยก็ได้ตีโง่ๆเลยสองร้อยตีสองร้อยเนี่ยในขณะที่สี่จังหวะแม่งเปลี่ยนถ่ายแค่น้ำมันเครื่องร้อยเดียวหรือร้อยยี่สิบใช่ไหมมันก็ประหยัดกันไปเยอะแล้ว นะครับก็ไม่แปลกใจที่เพื่อนมันจะไม่กลับมา แต่ผมก็ก็ยังคงเนี่ยคงยืนสองจังหวะอยู่นะครับทำที่อะไรก็ขี่สองจังหวะ กูไปซื้อกับข้าวก็สองจังหวะทำงานวิ่งอะไรก็ขี่สองจังหวะไม่ขี่สี่จังหวะเพราะไม่มี ถึงถึงมีถึงมีเราเราก็แบบ ไม่ค่อยเน้นขี่นึกออกว่าเราไม่ค่อยเน้นขี่เราจะขี่เฉพาะตอนที่รถทั้งหมดอ่ะมันพัง ใช้สี่จังหวะเป็นตัว spare นะ spare ไว้เผื่อเราขาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้สี่จังหวะวิ่งไปซื้อ อะไรเงี้ยเพื่อให้สองจังหวะเราสมบูรณ์พอสองจังหวะเราสมบูรณ์ปุ๊บเราก็กลับมาขี่สองจังหวะเหมือนเดิมนะผมผมเป็นอย่างนี้ผมเป็นอย่างนี้คือแบบเออ มันอยู่มาตั้งแต่เด็กอ่ะ มันอยู่มาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็บวกกับที่เรายังทำอะไรมันไม่เต็มที่ด้วย นะ ผมเนี่ยยังทำสองจังหวะไม่เต็มที่นะคือมันมีอะไรให้ทำอีกเยอะเยอะอะเยอะเยอะมากแต่เรายังทำไม่หมด ยังทำไม่หมดนะ มันก็เลยแบบเป็นข้อจูงใจของผมเลยนะที่ผมยังทำรถไม่หมดเนี่ย ทำไม่หมดก็คือแบบเรายังแต่งมันไม่หมด เรายังแต่งไม่หมดเรายังดึงขุมพลังของมันออกมาได้ไม่เต็มที่เรายังไม่เคยขี่ทุกรุ่น เรายังรู้ลึกไม่พอเกี่ยวกับสองจังหวะ นะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งบวกกับเงินกูไม่มี เงินกูไม่มีจะไปออกรถนะฮะอ่าอันนี้คือสำคัญเลยเงินไม่มีเนี่ย ก็ก็ต้องยืนสองจังหวะกันต่อไปนะแล้วก็ไม่คิดจะทอดทิ้งนะไม่ไม่ไม่คิดจะทอดทิ้งคือกูเคยขาย vr แล้วขายไม่ออก ขาย สามหมื่น บางคนบอกแพงบอกแพงพี่มึงขายแพง ทั้งที่มึงบอกว่ามึงไม่ชอบ การที่เขาปั่นราคาปั่นกระแส tzr กันแต่มึงเสือกมาขาย สามหมื่น สามหมื่น ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าผมอะปั้นมาขี่ไม่ได้ปั้นมาขายมันก็ต้องแพงไปธรรมดา ถ้าคุณบอกว่า สามหมื่น ผมแพง ยังไม่เคยเจอ ที แซด ราคา สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหมยังไม่เคยเห็นแล้วสิ เห็นแล้วจะหนาวเลยแหละวันนี้ล่าสุดผมเห็นมีคนขาย ที แซด สี่หมื่น ราคาไป สี่หมื่น แล้วนะครับซึ่งแบบแม่งเป็นที่อะไรที่แบบ มันยิ่งทำให้ผมอะทำให้ผมไม่อยากแตะ vr tzr เลยนะไม่อยากแตะคือเราแบบไม่อยากไปยุ่งในกลุ่มแล้วอะกูอยากจะออกอยากจะดีดตัวเองออกจากกลุ่มทุกๆกลุ่มอะ ที่เกี่ยวกับ vr tzr เพราะเราแบบเราไม่อยากเสพข่าวพวกนี้แล้วอะที่ว่าเดี๋ยวราคาขึ้นขึ้นขึ้นคือกูอยากเห็นราคาลงมากๆเลย คือกูอยากเห็น vr tzr ราคา ห้าพัน มากๆเลย ห้าพัน ในแบบว่ามีเล่ม มีเล่มพร้อมขี่พร้อมใช้อย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีไงมันไม่มีก็หันไปเล่น L นะฮะผมก็หนีไปเล่น L L นี่ก็ ราคาขึ้นแล้วนะแต่ก็ธรรมดาครับมันเป็นรถกระแสมันเป็นรถกระแสมันก็ต้องขึ้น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 เป็นธรรมดาอยู่แล้วของรถกระแสคือ vr tzr อะ แรกๆอะมันไม่ใช่รถกระแสนะ มันมันไม่ใช่รถกระแสแล้วมันไม่เป็นกระแสเลยแต่แม่งเสือกมาราคาแพงอะไรเสือกแพงเนี่ยฮะ ก็ เพื่อนส่วนใหญ่อะจริงๆนะก็เล่น vr tzr เนี่ยแหละแล้วก็หายหายกันไป หายกันไปขายทิ้ง ก็ เอ่อสามในห้า สามในห้าคนนะครับบอกว่ารับไม่ได้ราคาอะไหล่แพงกูขายทิ้งเลย ราคาอะไหล่แพงขายทิ้งหายไปเล่นสี่จังหวะดีกว่า ซึ่งสี่จังหวะเนี่ยราคามันคงที่ท่านผู้ชมนึกออกไหมราคามันคงที่นะครับอย่าง อย่างเอ่อมีคนขายเอาอะไรอ่ะเอาเอ่อที่เขามีขายกันอ่ะขายเสื้อสูบก็ได้ ขายเสื้อสูบในขณะที่ร้านขายอะไหล่มีเสื้อสูบขายนะครับร้านขายอะไหล่เสื้อสูบตัวนึงเนี่ยสมมุตินะผมไม่เคยถามราคาหรอกสมมุติว่ามันอยู่ที่ อ่า พันสี่ผมไม่รู้นะเท่าไหร่แต่พูดให้ฟังว่าเสื้อเสื้อตัวหนึ่งสมมติอ่ะเสื้อตัวหนึ่งพันสี่เสื้อตัวหนึ่งพันสี่แล้ว และใน Facebook ใน Marketplace ใน สื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆเนี่ย เขาลงขายในราคาพันพันเอ่อพันสองพันสองพันห้าพันแปด เนี่ยเป็นเราเราจะเลือกอะไรเราก็ต้องไปเลือกของใหม่อยู่แล้วจริงป่ะ ถึงถึงของเก่าอ่ะที่เขาใช้แล้วอ่ะขายพันสองเนี่ย เราเพิ่มอีกสองร้อยเราได้ของใหม่ ใช่ปะเราได้ของใหม่เราเราใช้ได้ยาวกว่าอายุการใช้งานใช้ได้ยาวกว่า จริงว่าล่ะสี่จังหวะเนี่ยมันมันมีราคากลางของมันอยู่มันไม่เป็นกระแสราคามันไม่ขึ้น ตั้งแต่ผมเล่นรถมาเนี่ยแล้วก็ไปสืบๆตามกลุ่มเนี่ยคือไม่เคยเห็นสี่จังหวะราคาแพงเลยนะ ไม่เคยเห็นอะไรมันแพงเลยนะท่านผู้ชมไม่เคยเลยนะ อะไรเดิมมันนะอะไรเดิมมันผมไม่เคยเห็นแพงเลยนะอย่าง เสื้อฝามีโอเงี้ยเสื้อฝามีโอเราเรามีตัง มีตังสักแปดร้อยเงี้ยเราก็ซื้อได้แล้วแบบลูกเดิมใช้ได้ใส่ปุ๊บใช้ได้เลยนึกออกไหม ราคาผมไม่เห็นเป็นกระแสเลยผมผมไม่เคยเห็นใครมาขายเสื้อฝา standard มีโอลูกวาล์วพร้อมใช้ สองพัน ของมือสองผมไม่เคยเห็นใช้ไม่เคยเห็นใครขายเลยนะ นะของเวฟเวฟก็ไม่เคยเห็นนะคือแบบไอ้เวฟที่ไม่เคยเห็นนี่คือไม่เคยเห็นขายแบบของ standard อะ ของ standard ราคา สามสี่ พันเนี่ยในขณะที่ของมันใช้แล้วอะแล้วก็เป็นของเดิมด้วย อันเนี้ยคือไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เคยเห็นเลย เคยเห็นแต่สองจังหวะเราเนี่ยแหละนะครับของเฮียอะไรไม่รู้ใช้แล้วโคตรแพง vr ที แซด เนี่ยเสื้อสูบ สองพันห้าร้อย ก็ใช้แล้วนะแต่เป็น standard แม่งโคตรแพงเลยมันมันมีที่ไหนในโลกครับท่านผู้ชมใช่ปะ มันมีที่ไหนกันที่บ้านเราประเทศเราเนี่ยแหละ หรือหรือมันอาจจะเป็นทั่วโลกก็ได้นะ แต่จริงๆอ่ะท่านผู้ชมอ่าของเก่ายิ่งเก่ามันก็ยิ่งแพงนะผมไม่รู้เพราะอะไรเพราะมันหายากหรือเปล่าแต่บางอย่างมันหาได้ก็เสือกแพง นะ มันแปลกนะท่านผู้ชมมันแปลกนะแต่ว่า ผมก็ยังเล่นสองจังหวะเหมือนเดิมครับเล่นเหมือนเดิมไม่หนีไปไหน นะมันไม่มีตังค์มันไปไหนไม่ได้ต่อให้มีก็ก็คงทำสองจังหวะนี่แหละเรา เราก็ทำให้มันแบบ ให้มันเป็นตัวอย่างนึกออกไหมเราทำให้มันเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยกูขี่รถเก่านะแต่กูขี่ไปนู่นขี่ไปนี่แล้วรถมันไม่ได้พังมันมันไม่พังแค่ว่ามันแดกน้ำมันนึกออกไหมมันแดกน้ำมันกว่าสี่จังหวะก็จริงอะแต่ว่าเราเราก็ไปนู่นได้ไปนี่ได้นะมันก็ถึงที่หมาย ก็อยากจะแบบว่าผมอยากจะเก็บไว้อะเก็บมันไว้แล้วก็ขี่มันไปเรื่อยๆครับขี่ให้คนอื่นเขาเห็นนะให้คนอื่นเขาเห็นว่า ในสองจังหวะมันก็ไม่ได้ก๋องแก๋งเหมือนที่ทุกคนคิดนะว่าแม่งจะพังง่าย แม่งจะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ลูกติดลูกเบรกการล็อกลูกปืนแตกอะไรพวกเนี้ยปัญหามันเยอะ ก็พยายามขี่แล้วก็ ให้คนอื่นเขาเห็นว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะท่านผู้ชมสองจังหวะเนี่ยมันก็มันก็เหมือนกับคนแก่ คนแก่ที่ ที่แบบสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ใช่ไหมสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เพราะว่านู่นนี่นั่นสึกหรอ เรามีหน้าที่เป็นพยาบาลเรามีหน้าที่ดูแลเราก็ต้องดูแลจริงไหมถ้าเราเราดูแลสองจังหวะหรือว่าดูแลเขาแล้วเนี่ย มันก็กลับมาสู่สภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะท่านผู้ชมมันทำได้ครับมันทำได้มันไม่ใช่ทำไม่ได้มันทำได้มันทำให้รถเราเนี่ยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ สองจังหวะเนี่ยมันเน้นมันก็เน้นแค่เครื่องยนต์นะมันเน้นเครื่องยนต์แล้วก็น็อตทุกตัวความแน่นของน็อตนะครับเพราะส่วนใหญ่อะ สองจังหวะเครื่องมันจะสั่นนะ เครื่องมันจะสั่นกว่าสี่จังหวะเป็นสิบเท่าเลยนะมันไม่ใช่แค่เท่าสองเท่ามันสั่นกว่าเป็นสิบเท่าเลยนะในรอบสูงๆอ่ะ มันสั่นกว่าสิบเท่ามันสั่นสั่นกว่าสิบเท่ายังไง ถ้าใครขี่ vr เนี่ยจะรู้ดีเลยนะขี่ vr นี่คือแบบรู้เลยอ่ะรู้ถึงกึ๋นเลยนะ คันสตาร์ทชอบหล่นหายเป็นไหมขันแน่นก็หล่นอ่ะถ้าใครเป็นคือเราเป็นเพื่อนกันเลย กูหล่นหายไปตัว ผมเคยขี่ vr ตอนนั้นเป็น vr เดิมๆธรรมดาแกขี่ไปขี่แล้วก็ซัดมั่งอะไรมั่งมารู้ตัวอีกทีอ้าวไอ้เหี้ยคันสตาร์ทหล่นหายไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันหล่นไปตอนไหนคือมันหล่นมันหายไปเลยอ่ะ เรามารู้ตัวอีกทีคือมันหายไปแล้วอ่ะ นะครับก็นั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นะขึ้นอยู่กับคนทำด้วยนะขึ้นอยู่กับคนทำแบบว่าเดี๋ยวเนี้ยบางคนก็บอกว่า สองจังหวะแม่งไม่จบใช่ไหม มันไม่จบเพราะอะไรอ่ะ เพราะหนึ่ง หนึ่งคุณทำไม่เป็น เพราะยึดหลักการสี่จังหวะเป็นหลักเพราะเดี๋ยวเนี้ยใครๆก็ต้องคิดว่าสี่จังหวะสี่จังหวะใช่ป่ะคุณยึดหลักการสี่จังหวะกับสองจังหวะไม่ได้นะ เพราะ ผมอ่ะ ผมก็มีเพื่อนเล่นสี่จังหวะเนี่ยมันบอกผมเลยว่าเฮ้ย สี่จังหวะกับสองจังหวะหลักการมันคล้ายกันนะแต่มึงจะเอาบางอย่างมาปนกันไม่ได้จะมาทำปนกันไม่ได้นึกออกป่ะและสองเดี๋ยวเนี้ย ช่างที่ทำสองจังหวะเป็นน่ะมันน้อย ใช่ไหม ช่างที่ทำสองจังหวะเป็นมันน้อยมันเริ่มน้อยลงทุกวันทุกวันท่านผู้ชมเพราะอะไรพอสองจังหวะมันห่างมือช่างไงมันเริ่มห่างมือช่างแบบเดี๋ยวนี้ไปไหนก็เจอสี่จังหวะใช่ป่ะ อย่างถ้าคุณอยู่ในหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างเนี้ยคุณอยู่ในหมู่บ้านแล้วคุณลองขี่รถออกไปข้างนอกแล้วสำรวจตามบ้านนะตามบ้านเป็นแถบๆแถบๆไปมันมีสองจังหวะสักกี่คันนะคุณว่างคุณลองนับดูเลยใช่ไหม มันก็เริ่มน้อยลงไปทุกวันทุกวันแล้วทีเนี้ยช่างก็เริ่มห่างมือ พอช่างห่างมือเนี่ยพอมาจับอีกทีเอามันก็กลายเป็นเหวอทำไม่ได้ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบเอ่อ พวกช่างเนี่ยช่างเนี่ยพอแบบเขาจบอาจจะไปเรียนมาไปเรียนมาซึ่งคอร์สเรียนน่ะ เพื่อนผมก็เรียนเหมือนกันมันเป็นคอร์สเรียนคอร์สเรียนทำเครื่องทำเครื่องพวกรถยนต์เครื่องยนต์พูดง่ายๆเครื่องยนต์แต่ทีเนี้ย สิ่งที่คอร์สเรียนเขาสอนคืออะไรรู้ป่ะมันคือคอร์สสี่จังหวะท่านผู้ชมไม่สอนคอร์สสองจังหวะหรือหรืออาจจะสอนก็ได้แต่ไม่มีใครเรียน ใช่ไหมถ้าคุณจะไปประกอบวิชาชีพอะวิชาชีพวิชาช่างอะ เป็นคุณคุณจะเลือกเรียนอะไรในสมัยนี้อะ ใช่ถ้าเป็นผมเลือกเรียนผมก็ต้องเลือกเรียนสี่จังหวะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สี่จังหวะมันแพร่หลายไง ไปไหนก็เจอแต่สี่จังหวะใช่ไหม คุณเปิดอู่อะสมมติคุณเปิดอู่วันหนึ่งอะวันหนึ่งก็ต้องมีสี่จังหวะเข้ามา สิบคัน อ่ะนะอย่างน้อยๆก็มีสักสิบคันเป็นสี่จังหวะล้วนๆเลยแล้วก็อีกสองคันเป็นสองจังหวะอะไรเงี้ย ใช่ไหม สองจังหวะอาจจะเข้ามาวันละคันวันละสองคันอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งแบบถ้าเรารับงานสี่จังหวะแล้วอะเราไม่ต้องไปรับสองก็ได้เพราะสองอะสองเราเราไปเรียนสองจังหวะไปสมมุติเราไปเรียนเรียนเรียนทำสองจังหวะเลยทำเครื่องยนต์สองจังหวะเลยอย่างเงี้ย แล้วเราไปเปิดอู่แล้วแล้วในยุคเนี้ยเขาเล่นสี่จังหวะกันแล้วเราไปนั่งจ้องในอู่อะเออแบบเขาขี่สองจังหวะผ่านเราจะแบบยังไงจะบอกเฮ้ยพี่ซ่อมรถไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมเราเราก็ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมก็ต้องรอให้รถเขาเสียเขาถึงจะมาซ่อมใช่ป่ะ ก็มันก็มีน้อยลงไปท่านผู้ชมสองจังหวะมันก็น้อยนะครับคนซ่อมมันก็น้อยบางคนก็บอกทำไม่จบนั่นแหละ มันทำมันจบเว้ยเพียงแค่ว่าคุณน่ะอยู่ไม่ถูกที่นะคุณแค่อยู่ไม่ถูกที่แค่นั้นเอง คุณลองลองหาคนที่เขาทำสองจังหวะจริงๆอ่ะที่อยู่กับสองจังหวะเลยนะแบบสองจังหวะคือซ่อมแต่สองจังหวะอะไรเงี้ยคือแบบในร้านมองไปต้องเห็นแต่สองจังหวะสี่จังหวะกระปิบกระปอยอย่างเงี้ยอย่างนั้นอ่ะคือเขาทำสองจังหวะเป็น ก็พอไม่มีเพื่อนคุยไม่มีอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบเหงานะคือในในแต่ก่อนที่เราไม่มีเพื่อนเราก็ไม่รู้สึกเหงาหรอกแต่พอมันมีไงมันมีเพื่อนที่เราเล่นเล่นรถเล่นอะไรด้วยกันเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนชีวิตเรามันได้เติมเต็มนะได้เติมเต็มว่าเฮ้ยยังมีคนร่วมอุดมการณ์กับเราอยู่ แต่ตอนนี้คนร่วมอุดมการณ์มันเริ่มไม่มีแล้ว มันเริ่มหาไม่มีแล้วพอเราเจอทริปใช่ไหมเราเจอทริปเจอ meeting เงี้ย เราจะชวนไป มันก็บอกไม่เอาไม่มีรถไม่ไปสี่จังหวะไม่ไปกับสองจังหวะใช่ไหมมันก็จะประมาณนี้คือแบบเหมือนมันไม่มีใจไปแล้วอ่ะมันไม่มีใจไปแล้วในขณะที่ตอนที่มันขี่สองจังหวะ กูชวนไปออกทริปบางคนก็ขี่สี่จังหวะไปมึงยังขี่สองจังหวะไปกับกูเลย เห็นไหม นะครับโลกโลกมันก็ได้เปลี่ยนไปแล้วมันได้เปลี่ยนไปแต่แต่ก็ยังมีผมด้วยที่ยังทำตัวเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไปตามโลกนะครับน้ำมันแพงเอาแพงก็แพง แพงกูก็เติมเติมเหมือนเดิมแล้วก็ขี่ให้มันช้าลงนะฮะมันก็เป็นการ save เราได้ใช่ไหมมันเป็นการ save เราได้แล้วก็สองจังหวะมันก็ตอบสนองเรานะ มันตอบสนองตอบโจทย์ตอบกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งแหล่เรื่องความแรงของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็นั่นแหละผมถึงไม่ทิ้งสองจังหวะไปเราแบบเราขี่ไฟแดงเนี่ยเราอยากขี่ช้าเราก็แค่เติมคันเร่งช้าเราอยากขี่หนักเราก็อัดแม่งเต็มคันเร่งเลยใช่ไหม นะฮะมันตอบโจทย์แบบสี่จังหวะเนี่ยเราเราไปขี่แล้วอยากขี่ช้าๆ เราบิดไปครึ่งคันเร่งแล้วก็ยังช้า <laughs> พอเราอยากขี่เร็วๆเนี่ยแล้วกว่ารอบมันจะมาล่ะนะกว่าจะแปดสิบถึงร้อยหรือว่าแปดสิบถึงร้อยยี่เงี้ยร้อยยี่บางคันมันก็ตันแล้วใช่ไหมในรถเดิมๆเนี่ยโดนโนวาแดกด้วยซ้ำก็ไม่คิดจะ ทิ้งสองจังหวะไปไหนนะก็ยังขี่ๆอยู่นะฮะท่านผู้ชมคนไหนยังขี่อยู่ไหมขี่สองจังหวะก็ใครขี่อยู่ก็ก็ดีนะฮะก็ขี่ต่อไปเหมือนผมผมก็ยังขี่ต่อไปเนี่ย